โอเค สวัสดีครับ ผมนาย Junlachat SANJAISUE นะครับเลขประจำตัว หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะมา ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงการบ้าน อ่า เอ่อเอ่อข้อไฟการบ้าน final นะครับ ข้อที่หนึ่ง หนึ่ง C นะครับ ข้อสุดท้าย ก็คือ โอเคนะครับ เขียนค่าโปรแกรมรับปุ่มกดจากคีย์บอร์ดสี่คูณสี่นะครับ แสดงผลออกทาง เซเว่น segment นะครับ โดยให้กดเนี่ยเป็นเลขฐานศูนย์ถึง F นะครับ เลขฐานสิบหก ก็คือตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไล่ไปจนถึง F นะครับ โอเค ก็กดปุ่มครั้งแรกเนี่ยให้ออกที่หลักพันนะครับ กดหลักสองให้ออกที่หลักสิบเอ้ยหลักร้อยนะครับ หลักกดครั้งที่สามออกหลักสิบนะครับ วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เวลาแสดงผลอันนึงเนี่ยหลักอื่นก็ต้องดับหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันเลยนะครับ ก็นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่แตกต่างนะครับ จากเดิมนะ โอเค อย่างแรกครับ byte front เจ็ด seg ครับ แน่นอนว่าคราวนี้เนี่ยเราเพิ่มจากตอนแรกเรามีแค่ศูนย์ถึงเก้าเนี่ยเราต้องเพิ่มไปเป็นตั้งแต่อ่าศูนย์ถึง F นะครับ สิ่งที่เราเพิ่มมาจะเป็นส่วนตัวนี้ครับ A B C ครับ D E F นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้แสดงผลได้นะครับ แล้วก็ byte com เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นตัวส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ ของกำหนดขาของคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็โอเคประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกำหนดตัวแปรต่างไป แล้วก็ int n เท่าสามก็เราให้วนแค่สี่หลักนะครับ ก็เลยให้ n เป็นสามนะครับ แล้วก็ num val ถ้า no key อันนี้คือผมตั้งให้เริ่มต้นไว้ว่าตอนแรกที่ไม่กดเนี่ยไม่มีไฟไม่มีไฟดับไฟดับหมดนะครับ no key ก็คือศูนย์ x f ตัวนี้นะครับ ไฟดับหมด ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไร init เจ็ด seg ออก port C นะครับ เหมือนเดิม อันนี้ของ seven segment เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ส่วนมันเหมือนเดิมครับ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ อ่า แปลง อ่า decimal to B C D นะครับ เหมือนเดิม ก็คือแปลงฐานสิบเป็นฐานสองนั่นเองนะครับ จากค่าที่เรารับมา ก็ใช้ timer interrupt ในการสแกน seven segment เหมือนเดิมครับ ก็โอเคมาดูส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดอย่างแรกเราก็กำหนด key table ครับ มาอยู่ตรงนี้ก่อน key table ก็แถวหนึ่งนะครับ หลักหนึ่งเราก็กำหนดให้เป็นศูนย์นะครับ แถวหนึ่งแถวหนึ่งหลักสองก็เป็นอ่าแถวหนึ่งหลักหนึ่งนะเป็นศูนย์นะครับ แถวหนึ่งหลักสองเป็นหนึ่งแถวหนึ่งหลักสามเป็นสองนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดสิบหกตัวนะครับ โอเคก็นี่คือส่วนที่เราใช้กำหนดค่าคีย์บอร์ดของเรานะครับ <coughs> ก็โอเคแล้วเราก็จะมาย้อนไปดูตัว read key read key ของเราก็คือรับค่าจากคีย์เอ่อตัวนี้นะครับ read key คือตัวเช็ค debounce ของ switch นะครับ ก็คือมันจะทำการเช็คไปเรื่อยๆเนี่ย จนกว่า key เท่ากับ m key เนี่ยถึงจะออกจาก loop นะครับ ถ้าไม่เท่าเนี่ยมันจะวนไปเรื่อยๆนะ เป็นการเช็ค debounce ของ switch นะครับ โอเค ต่อไปเป็น in key ครับ ตัวนี้คือรับค่าครับ รับค่าจากคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ก็มีกำหนดตัวแปร key col แล้วก็ row นะครับ key column แล้วก็ row นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าเราเนี่ยให้อ่า row เนี่ยออกที่ output นะครับ port B ก็ตามโจทย์นะครับ พี บี นะครับ P อ่า port B ของเรานั่นเองนะครับนี่ครับ พี บี ศูนย์ถึง พี บี เจ็ด นะครับ ก็เลยให้ออกตรงนี้นะครับ คอลัมน์ก็ pin B เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็น input รับจากขาคอลัมน์แทนนะครับ ก็เช็คนะครับ ถ้า key เท่ากับ no key ก็คือ key ไม่เท่ากับ no key ก็คือเรากดปุ่มแล้วเนี่ยก็คือ break ออกจาก loop นะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มอยู่เนี่ย key เท่ากับ no key เนี่ยก็ยังวนอยู่เรื่อยนะครับ ก็ return ค่า key เก็บไว้นะครับ มาใช้ต่อก็คือ return ค่าปุ่มของเราเก็บมาใช้ โอเค แล้วก็ต่อไปก็เป็นตัว get number นะครับ ซึ่ง get number ของเราเนี่ยก็คือตัวรับค่าจากตัวคีย์บอร์ดนะครับ เพราะว่าที่เราต้องการให้เป็นอย่างนี้ เพราะว่าก็คือที่เราต้องใช้อีกที เพราะว่ามันไม่ใช่เลขหนึ่งถึงเก้าเหมือนเดิม มันไม่ได้มีแค่ตัวเลขมี A B C D ด้วยนะครับเลยใช้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะตัวนี้วน digit ลบหนึ่งก็คือเราอยากให้เริ่มที่หลักพันนะครับ แล้วก็พอมันถึงสามเนี่ยก็คือวนไปถึงหลักหลักหน่วยเนี่ยก็ให้วนกลับอีกรอบนะครับเลยก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเริ่มที่หลักหน่วยเนี่ยก็คือเริ่มศูนย์ปกติไม่มีอะไรครับอันนี้เราอยากให้เริ่มที่หลักพันก็เลยเป็นลบหนึ่งครับโอเคก็แล้วก็ void setup ก็เรียกใช้นะครับ init key init set init com นะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็เรียกใช้ key table นะครับ แล้วก็มาดู void loop หลักก็กำหนดตัวแปร char char แล้วก็ read key เท่ากับ no key ก็คือถ้าไม่กดปุ่มแล้วเนี่ยตัวตัวแปร char ของเราเนี่ยจะเท่ากับตัว read key ก็คือตัวที่อ่านค่านั่นเองนะครับ แล้วก็ while read key เท่ากับ no key ก็คือถ้ามันไม่เท่ากับเออก็คือถ้าค่า read key ของเราเนี่ยไม่เท่ากับไม่กดปุ่ม หรือว่าก็คือเรากดปุ่มนั่นเองครับ มันก็จะเอาตัว char มาใส่ในตัว get number เพื่อแปลออกมาโชว์ที่ seven segment อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็โชว์แล้วก็จะโชว์ด้วยนะครับว่าโชว์ที่หลักไหนนะ โอเคโค้ดเป็นประมาณนี้ครับ
โอเค ต่อไปก็เป็นผลการทดลองข้อหนึ่งสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดเลยนะครับ โอเค แล้วก็อัปโหลดเลยครับครับอัปโหลด โอเคนะครับ ตอนแรกผมตั้งใจให้ไฟมันไม่ติดนะครับ โอเค แต่พอกดครั้งแรกเนี่ย ก็ต้องขึ้นที่หลักพันนะครับ กดครั้งแรก โอเค เราลองกดเลขศูนย์นะครับ ที่ครั้งแรก โอเค เลขศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ต้องไล่มาที่หลักร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองกดเลขหนึ่งบ้างนะครับ นี่ครับ เลขหนึ่งนี่ครับ แล้วก็ต่อไปก็หลักสิบครับ โอเค เราเดี๋ยวลองกดเลขสองนะครับ นี่ครับ แล้วก็หลักหน่วยครับ กดเลขสามนี่ครับ โอเค เราไล่ไปเรื่อยๆนะครับเราต้องวนกลับไปที่หลักพันใหม่ กดเลขสี่ครับ เนี่ยสี่ห้าหกนะครับ เจ็ด แปด เก้า ต่อไปก็เป็น A นะครับ A A B ครับ นี่ก็วนไปที่หลักพันใหม่อีก C ครับ นี่ครับ C เอ่อต่อไปเป็น D ครับ E ครับ แล้วก็ F นี่ครับก็วนเรื่อยๆแล้วมันจะวนไปเรื่อยๆกดโอเคคราวนี้กดอะไรก็ได้ครับ แล้วมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับโอเคเห็นเดี๋ยวทดลอง วนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับ